วิถีชีวิตของชาวโรมัน ชาวโรมันโบราณมีการใช้ชีวิตที่น่าสนใจและหลากหลาย เช่น การกินอาหารแบบนั่งเอน reclining ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของการรับประทานอาหารของคนชั้นสูงในสังคม การกินอาหารแบบนั่งเอน reclining เป็นวิธีการรับประทานอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวโรมันโบราณ โดยเฉพาะในกลุ่มคนชั้นสูงหรือชนชั้นปกครอง วิธีนี้มีความหมายและสัญลักษณ์ทางสังคมที่สำคัญมาก มาดูกันว่าการกินอาหารแบบนี้มีรายละเอียดและความหมายอย่างไรหนึ่งตำแหน่งการนั่งชาวโรมันจะนั่งเอนบนเตียงนั่งที่เรียกว่าไทคลิเนียม ซึ่งเป็นเตียงนั่งที่มีลักษณะรูปตัวยูหรือสามด้านมีหมอนรองรับด้านหลังและด้านข้างแขก จะนั่งเอนบนด้านซ้ายของร่างกาย ปล่อยให้มือขวาเป็นอิสระในการหยิบอาหารและเครื่องดื่ม ความหมายทางสังคม การนั่งเอนขณะรับประทานอาหาร เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา และการเป็นชนชั้นสูง เนื่องจากการนั่งเอนทำให้ต้องมีการจัดเตรียมและใช้เฟอร์นิเจอร์พิเศษอีก ทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของการมีเวลาว่างและความสะดวกสบายในขณะที่คนชั้นล่างหรือทาสจะกินอาหารในท่านั่งหรือนั่งกับพื้น บรรยากาศของการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารแบบนั่งเอนเป็นส่วนหนึ่งของงานเลี้ยง แบงควิต ซึ่งมักจะมีการสนทนาและบันเทิงต่างๆ เช่น การฟังดนตรีการแสดงและการเสวนาทางปัญญางานเลี้ยงเหล่านี้เป็นโอกาสที่ผู้คนจะได้แสดงฐานะและความรู้ความสามารถของตน อาหารและเครื่องดื่ม อาหารในงานเลี้ยงมักจะมีหลากหลาย และจัดอย่างวิจิตรบรรจงมีการเสิร์ฟอาหาร เป็นลำดับขั้นตอนทั้งอาหารเรียกน้ำย่อยอาหารหลักและของหวานนอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มเช่นไวน์ที่ถูกเสิร์ฟในลักษณะพิเศษ ลักษณะพิเศษของการเสิร์ฟอาหาร ทาสหรือผู้รับใช้จะมีบทบาทสำคัญในการเสิร์ฟอาหาร โดยพวกเขาจะเคลื่อนที่ไปมาระหว่างแขกที่นั่งเอนอยู่เพื่อเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มการเสิร์ฟอาหาร ในลักษณะนี้ต้องการความชำนาญและความรู้ในมารยาทของการเสิร์ฟการกินอาหารแบบนั่งเอนสะท้อนถึงวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของชาวโรมันโบราณที่ให้ความสำคัญกับความหรูหราความสะดวกสบายและการแสดงออกทางสังคมทำให้เป็นประเพณีที่น่าสนใจและเป็นเอกลักษณ์ของยุคนั้น